สวัสดีทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมใน YouTube ผม วันนี้ผมนำสมเด็จ หูบายศรี อกตลอด ขัดสมาธิเพชร ฐานสามชั้นนะครับ มาให้ท่านรับชมครับ มาเสนอเปิดราคาในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ นะครับ สมเด็จองค์เนี้ยมันจะเล็ก ฝ่าสมเด็จธรรมดานะครับ มันก็จะใหญ่ฝ่าสมเด็จ สมเด็จพิมพ์คะแนน สักประมาณ ครึ่งเซน เนื้อมวลสารก็จะมีไขขึ้นมา จะมีไข ขึ้นมาจากเนื้อเลยนะ เนื้อมวลสารก็จะมีสีน้ำตาลลายๆ มีไขขึ้นมา ด้านเศียรพระก็จะเป็นหูบายศรีคือหูลักษณะเป็นแบบนี้ครับ เกศก็ไปติดที่ ซุ้ม แล้วจะไม่มีขอบบังคับพิมพ์นะครับ ไม่มีขอบบังคับพิมพ์ มีแค่ซุ้ม และซุ้มกับขอบเนี่ยมันจะระยะห่างก็จะเท่าเท่ากัน ขอบซุ้มก็จะไม่ไม่เยะไม่ไม่โอนไปข้างใดข้างหนึ่งนะครับ มันเหมือนกับ ลักษณะอยู่กึ่งกลางพอดีเลย แล้ว ดูแล้วจะไม่มี ไม่มีลำคอนะครับ อกตลอดคืออกเนี่ย ล่องไปถึงไปถึงตรงไหล่เลย ไหล่พระแล้วก็ แขนพระก็จะ เป็นเหมือนลักษณะว่าสองท่อนนะครับ สองท่อนคือมาถึงตรง แขนแล้วก็หักลงมานี่เลย หักลงมาที่มือ ไม่ไม่โค้งนะครับ แล้วขัดสมาธิเพชรก็ลักษณะนี้ขัดสมาธิเพชร ออกฝาทับซ้ายขึ้นไป แต่เหมือนกับว่าสองด้านจะเหมือนกับเป็นตัว เอส เลขแปดนะครับ เหมือนตัวเลขแปด ฐานก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เหมือนฐาน เหมือนฐานหมอน เหมือนหมอนข้าง แล้วก็ด้านนี้ก็จะออกแหลมๆ ออกแหลมๆนะครับเนี่ย คือผมให้ท่านดูว่าถ้าท่านแท้ท่านติดต่อมาครับ มามาชมพระเอาก็ได้ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เป็นรู เป็นปีก ด้านหลังก็มีรู แล้วก็ มีรอย มีเนินนะครับ เนี่ย มีไขขึ้น ไขขึ้นจากเนื้อผ้านะครับ เนี่ย คือผมเปิดราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ใครว่าแท้ถูกใจต้องการ จับ เป็นเจ้าของนะครับ ก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เก้า หก ห้า สี่ แปด เจ็ด เก้า สี่ นะครับ หรือ ติดต่อมาตาม ช่องทาง YouTube ผมก็ได้นะครับ คอมเมนต์มาก็ได้ ก็ใครเข้ามาแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ